โอ้โห เกินคำบรรยายค่ะช้างเชือกนี้ดูค่ะ
นอนลงนอนลง
โอ้โหนั่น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 
มาสสิไป ไปบ่
สวัสดีค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะมีหมอนแก้วน้ำ ปากกระเป๋าเสื้อใครสนใจทักมาได้ที่เพจพลายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ0801736082 ขอบคุณค่ะ ต่อจากคลิปวิดีโอนะคะเมื่อกี้นะคะหมูดาววิ่งหนีเข้าป่านะคะตอนนี้หมูดาวจะไปไหน เรามาดู ไปหาสาวก็ไป หนูจะไปหาสาวใช่ไหม อุ้มบุญอยู่บ้านไหมล่ะลูก อ้าวอ้าวงอนพ่อไม่ต้องพาผมไปผมจะไปเอง มาเห็นพ่อไปด้วยงอนค่ะงอน เกิดอาการงอนนะคะ ไม่ให้พ่อไป ไม่ให้พ่อพาไปนะคะ
เอาเข้าบ้านไปเลยเด้อ
หนูจะเข้าไปทำไมทางนั้นเข้าไม่ได้ ไหนบอกจะไปหาสาวมา ไปไหม งอนอีกโอ้ย ทำไมหนูเอาแต่ใจตัวเองขนาดนี้เนี่ย โอ้ย นี่ถ้าเราได้ปล่อยเขาก็จะประมาณนี้นะคะอารมณ์ของเขากูจะไปไหนกูก็จะไปกูจะอยู่กูก็จะอยู่หมายถึงต้องขอโทษด้วยนะคะที่ใช้คำเปรียบเทียบที่ไม่สุภาพนะคะคือความคิดของเขาไงอยากจะไปไหนเขาก็จะไปอยากจะอยู่เขาก็จะอยู่นะคะไปอีกแล้วค่ะรอบที่สองแล้วนะคะนี่แม่เวียนหัวแล้วนะ เฮ้ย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 ดาวอย่าทำแบบนั้นดาวดาว ดาวดาวหนูอย่าทำแบบนั้น โอ้ย มันคือนาทีหวาดเสียวมากกลัวพี่เดือนนอนทับลงนั่นน่ะหนูแบนแต่แต่เลยนะลูก ส่วนแม่แป้งก็ยืนมองลูกชายใหญ่เลยค่ะกลัวลูกชายคนโตนอนทับ ลูกชายคนเล็กนะคะด้วยความเป็นห่วงนะคะดู มาทีไรก็หันให้ดูดเต้าทุกทีแม่แป้งเรานี่ใจดีมากๆเลย เมื่อกี้หลอกล่อพ่อนะคะเหมือนจะวิ่งไปหาสาวนะคะแต่คุณพ่อตามไปนะคะมีอาการงอนค่ะไม่อยากให้คุณพ่อไปด้วยนะคะอยากไปหาสาวคนเดียวเหมือนอย่างกับตัวเองโตเป็นหนุ่มเป็น10-20 ปีแล้วนะคะนี่ เฮ้ย นั่นแม่แป้งหันหนีแล้วแม่แป้งไม่ให้ดูดแล้ว ดูท่ากินนมมันลำบากขนาดนั้นเลยเหรอลูก ก็หนูตัวโตแล้วไงหนูทำไมไม่นอนกินเลย ฮะ ดูท่าเยอะนะเรานี่ ก็นมมันไม่มีน้ำอ่ะลูก สาวอุ้มบุญเขายังไม่กินเลย ง่วงพ่อหน้าบ้าน วัวมาดาววัวมาเยอะเลย ดาวดาว วัวมา อย่าวิ่งออกไปหาวัวนะเว้ย นี่นะคะอารมณ์เขาจะประมาณนี้นะคะ เออนะเออนะเออนะ เกือบโดนไปแล้วพี่หลงไล่เลยเมื่อกี้ มีหยุดหาอะไร หนูหยุดหาอะไรครับ ก็จะขึ้นอย่างเดียวมันขึ้นไม่ได้ก็มันมีหญ้า ก็แม่เพิ่งตัดมาเมื่อเช้า โอ้ไผสนะยางลัดเนาะ ไปแล้วไปเรื่อยเปื่อยแล้วพุ่นน่ะ แล้วแต่อารมณ์ผมเด้ออีแม่ ผมสิไปใส่ผมก็สิไปเด้ออีแม่ ย่างตามผมให้ทันเด้อครับ
ไปบ้านพ่อใหญ่ติ๊กเหรอวะ มาสสิไปมา มาสสิไป ไปบ่
สิไปใส่นั่น โอ้
ไปเอาขี้กล้วยอีก กล้วยตัวนี้มันง้อมลูกมันง้อม ปะปะปะ ปะ ปะปะปะมันง้อมมันง้อมลูกมันง้อมอย่าไปใส่มันบ่คือดอก
มันเป็นกล้วยที่อ่อนแล้วมันไม่สุกนะคะตัวนี้ เอาไว้ให้มันสุกแต่มันไม่สุกมันเป็นเหมือนดำๆไปเลยค่ะเหมือนจะเน่าไปเลย แล้วก็ไปวางไว้ตรงนั้นเนาะ
เอาเนี่ย มาพอเปิดน้ำให้อาบนี่มา ฮะ ไป เดี๋ยวพ่อจะตั้งไปอัพ
โอ้โห
เดี๋ยวค่อยลงอ่างเดี๋ยวพ่อเปิดน้ำก่อนอ่ะ มา มาเลยอ่ะ มาเลยอ่ะ นี่อ่ะ มาเลยมา เอาละมา เอาละมา
อู้เสียงฟ้าร้องนะคะ
เอาลงมา เอานอนลง
ดาวก็ลงอ่างไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จะโตกว่าอ่างละมั้งนี่
นอนดีๆนอนดีๆ นอนน้ำทางพ่อที่ให้กินดอกนะนอนก่อน เล่นดีๆเล่นก็ค่อยเล่นด้วยลูก เอา ไว้ตรงไว้น้องข้าจะดีไม่แห้งเลยน้อง
ถ้าเกิดหมูดาวมีน้องอีกก็เอาไว้ให้น้องเล่นด้วยนะครับหนูจะเล่นจนมันพังนะลูก
นอนลงดีนอนลง นอนดีๆ
หนูห้ามเล่นจนอ่างพังนะครับเก็บไว้ให้น้องเล่นบ้างเผื่อมีน้องไง
เอา
เอาแปรงไหมพ่อ แปรงขัดผิวไหมครับ
เอา
ถ้าเราขัดเขาทุกวันตัวเขาจะดำนะคะไม่
เอา
มีขี้ไคลเหมือนคนนะคะถ้าเราขัดทุกวัน ตัวเขาจะดำเมี่ยมเลยค่ะ
เอา เอา
ไม่เจ็บนะคะนี่เขาไม่เจ็บนะคะ
เอา
ไม่ใช่ว่าเราถูแรงจนเขาเจ็บไม่ใช่นะคะ
เอา เฮ้ยฟัง
เนี่ยเขามีความสุขค่ะ มีคนขัดผิวให้มีคนอาบน้ำให้
เอาไปสาบบ่ เอาสบู่บ่ เฮ้ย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 มันจะพังของไว้ให้น้องนั่นได้ไหม เออ โอ้
ฝ่ายข้าง
เกือบไป เอา
พ่อนะลูกพ่อนะลูก
โอ้ขาหลังไหม เต็มอ่างไอ้ลิงเลย
ตัวอะไร ตัวอะไรนอนอยู่ในอ่าง ขึ้นอืดแล้วครับ ดูพุงเขานะคะดูพุงดูพุง โอ้โห ล้ำหน้ามากพุงคุณอะ
เน็ตสบายคนว่าดาวเอ้ย
ดูขาเขานะคะดู ก็คนมันล้นอ่างแล้วจะให้ทำยังไง
เต็มอ่างเลย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ้ยเล่นจนน้ำพุ่งใส่พ่อเหมือนเนาะ จะไปพ่ออาบน้ำมาแรงนิดสิ
โอ้คุณก็เกินไปถ้าไม่อาบเนี่ยร้อนก็ร้อน
บ่ต้องช่วยบ่ต้องช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย บ่ต้องนก
จะกระชากเอาแปรงไปถูตัวเองนะคะไม่ให้พ่อถูให้นะคะ
เอง
ผมทำเองผมทำเอง
เอาลง ดู
ระวังลูกหลงนะพ่อระวังลูกหลงนะ กำลังเล่นมีความสุขอ่ะ
โอ้ดับเปียเลย ดับเปีย เอา ได้แล้วเหรอ ว่า เอา ฮีมาตีพังไปเรียนได้ไหม นอนลงนอนลงนอนลง
โอ้โห
นอนลงกันดิ
เกินคำบรรยายค่ะช้างเชือกนี้ดูค่ะ
ฮี นอนลงนอนลง
โอ้โหนั่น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 ว่าแล้วว่าแล้ว
โอ้ย
ว่าแล้ว
เอา
ว่าแล้ว โดนลูกหลงจนได้เห็นไหมบอกแล้วว่าให้ระวัง โทษผมไม่ได้นะพ่อผมเล่นของผมดีๆนะ
เอาอี เล่นจะได้วัดที่อ่าง
อ่ะเดี๋ยวนั่นนั่นนั่นพอ
เอา
ระวังสลบเนี่ยไม่มีใครจับหมูดาวผูกนะ
โอ้สบายครับแต่เขามาไกลๆได้เปรียบปุ่นอ่ะ
อึ่งอ่าง อึ่งอ่างครับอึ่งอ่าง
สบายครับ เต็มอ่างแล้วเนาะไม่ได้เล่นอ่างดุนเลย
โอ้ย
ไม่ได้เล่นอ่างดุนเลยเว้ย
โอ้ยมีความสุขมากโอ้ย
เอา
โอ้ยอ่างผ้าตีลังกาซะเนาะโอ้อ่างผ้าปินอุ้ยอ่างสิความพออ่างสิความ
เอา
อ่างสิความ อีบอกว่าไปอยู่ฟังปุ่นแล้วมายืนบัง FC อยู่บัดนี้
มันดีเลยดาว
โอ้ยย่านไปอ่างย่านไปฟัง
นอนลง
ย่านอ่างความแม่นบ่
นอนดี นอนดี
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย1ไลค์1แชร์คือ1 กำลังใจของพวกเรานะคะ
เอาถอย ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับอาจมีเสียงภาพเนื้อหาอันไหนที่ไม่ค่อยเหมาะสมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
คลิปวิดีโอที่เราออกไปให้ FC ได้ดูถ้าคำไหนไม่สมมาพาควรหรือว่าภาพไหนที่ไม่ถูกต้องไม่ควรก็ต้องขอโทษ FC มาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจของพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ย โอ้อาบแล้วละบัน